สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตัดแปะภาพกันครับ โปรแกรมที่เราจะใช้ก็จะเป็นเว็บไซต์ remove.bg และก็แอปพลิเคชัน Canva นะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้งใน iOS และ Android ผมจะใช้ภาพนี้เป็นพื้นหลัง และจะเอาภาพของผมแปะเข้าไปที่รูปภาพพื้นหลังครับ เราจะไปช้าๆครับ ทุกคนทำได้แน่นอนครับ เริ่มกันเลย ให้ไปที่ www.remove.bg ครับ เห็นคำว่า Upload Image ไหมครับ เลือกคลังภาพ ไปเลือกภาพที่เราจะต้องการตัดพื้นหลังครับ ผมเลือกรูปนี้ กดใช้ โปรแกรมก็จะทำการตัดพื้นหลังครับ หลังจากตัดพื้นหลังเรียบร้อยให้เราดาวน์โหลดนะครับ กดเซฟไปที่แอปรูปภาพ รูปภาพก็จะไปอยู่ที่คลังภาพเรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราไปที่แอป Canva ครับ เข้าไปในแอป Canva เห็นคำว่าดีไซน์ไหมครับ สร้างดีไซน์ด้านบน กดเลือกแก้ไขภาพถ่ายครับ และให้เราไปเลือกรูปภาพพื้นหลังที่เราต้องการนะครับ กดใช้ครับ แก้ไขภาพถ่าย โปรแกรมก็จะเรียกภาพเข้ามาครับ หลังจากนั้นครับให้เราไปอัปโหลดไฟล์ครับ ไปเลือกรูปภาพที่ตัดพื้นหลังแล้วนะครับ เข้ามาในโปรแกรม กดเพิ่ม รอจนโหลดเสร็จครับ หลังจากนั้นให้เรากดเลือกครับ รูปภาพก็จะเข้ามาอยู่ในภาพพื้นหลังแล้วนะ เราย่อขยายได้ตามชอบเลยครับ จะเอาไปอยู่มุมไหน ตรงไหนบริเวณไหน ขนาดเท่าไหร่ย่อขยายตามชอบได้เลยครับ เมื่อได้มุมที่ต้องการและต่อไปผมจะไปใส่ข้อความครับ ให้เราไปที่ข้อความ ข้อความเนี่ยก็จะมีรูปแบบให้เราเลือกเยอะเลยนะฮะ เราจะเลือกแบบสีสันก็ได้ แต่ในที่นี้ผมจะเลือกแบบธรรมดานะครับ เลือกหัวเรื่องนะครับ โอเค ต่อมาเราแก้ไขข้อความครับ ใส่ข้อความที่ต้องการ ปรับขนาดข้อความให้เล็กลงได้ครับ หลังจากนั้นก็ย้ายไปอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีให้เป็นสีเขียวครับ โปรแกรมจะคำนวณสีที่ตรงกับภาพพื้นหลังครับ ผมเลือกสีเขียวเข้มด้านบน ได้แล้วครับ เรียบร้อย ต่อไปจะเป็นการบันทึกเห็นลูกศรชี้ลงด้านมุมบนขวามือไหมครับ กดเลยครับ ระบบก็จะทำการบันทึกไปที่คลังภาพนะครับ เรียบร้อยครับ ผลงานการตัดแปะรูปภาพ